ถามว่ามีคนขอซื้อเยอะมากครับแต่ว่าผมบอกว่า
นะ ขอถามหน่อยครับ ข้าวเมล็ดสั้นหรือเมล็ด ยาวครับ
เท่ามะลิเลยครับเท่ามะลิกข 15ครับ
ข้าวมะลิ
เข้ากัน เดี๋ยวจะพาไปดูของจริงด้วยครับ เนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะพาท่านเดินดูบริบทของพื้นที่นะเรื่องการบริหารจัดการน้ำที่เนี่ยผมมองว่ามันเด่นเรื่องการบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับต้นไม้ผักอะไรมันยังไม่โตเพราะว่า ผมยังไม่ได้ให้ความสำคัญ เนี่ยอย่างไม้ผลอะไรผมก็เพิ่งปลูกปีนี้แหละนะครับ เพราะคือถ้าเราทำระบบน้ำไม่ได้เราอย่าไปปลูกเลย ผมปลูกทุเรียนมา3 รอบท่านเชื่อไหมครับสูงท่วมหัวแล้วอ่ะพอเราไม่อยู่อ่ะ มันประท้วงครับ มันประท้วงทุกครั้งเลยถ้าเราไม่อยู่มันเริ่มใบมันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว แล้วมันก็อันตรธานหายไปครับคือมันประท้วงเราตลอดผมก็เลยมองว่าถ้าเราไม่อยู่ดิมันประท้วงทุกครั้งอ่ะ ก็เลยปลูกพืชที่มันตัก ที่มันไม่ต้องดูแลเขามาก เนี่ยเห็นไหมที่มะม่วงที่เต็มสวนผมนี่ท่านคิดว่าเป็นพันธุ์อะไรครับ ส่วนใหญ่ ดูไบอันนี้ก็ถูกนะครับเพราะช่วงนี้ดูไบจริงๆครับ
ดูไบ
มันเป็นพันธุ์ ก็คือ1มะม่วงป่า2มะม่วงแกลลอน2พันธุ์นี้ต่อไปมันจะหายากครับแล้วมันจะมีราคาแพงในอนาคต เพราะว่าผมไปที่พัทยาไปเห็นมีป้าคนหนึ่งแกขายมะม่วงเนาะเอามะม่วงป่านะครับลูกเล็กนั้นเป็นพวงๆเนาะ เอาไปตั้งเชื่อไหมครับไม่เกิน20 นาทีขายเกลี้ยงเลยครับแต่มะม่วงน้ำดอกไม้อะไรไม่มีใครซื้อ เราก็ย้อนกลับไปว่าเราต้องย้อนเนี่ยไปกินของดั้งเดิมดีกว่า ผมก็เลยปลูกไว้เต็มเลย แต่ถ้าเราอยากกินพันธุ์อื่นล่ะ มะม่วงพวกนี้มันต้นมันแข็งแรงอยู่แล้วครับ ผมมีทำไว้ที่หน้าบ้านนั้น8 สายพันธุ์ในต้นเดียว คือเราปลูกมะม่วงป่าก่อน1ต้น หรือปลูกมะม่วงแกลลอนไว้1ต้นก่อนพอต้นมันโตปุ๊บเอาพันธุ์อะไรที่เราอยากกินมาเสียบยอดข้างกันเลยครับ ต้นเดียวมี8สายพันธุ์ครับใครมาเห็นเอ้าทำไมมันแปลก เขาเรียกต้นแฟนซีมะม่วงแฟนซี แต่ต้นแม่มันคือต้องเป็นต้นมะม่วงป่าหรือมะม่วงแกลลอน เพราะหนึ่งมันหากินเก่ง สองมันต้านทานโรคครับ นะครับอันนี้คือเราคิดให้มันต่างจากคนอื่น นะครับเนี่ยผมท่านโชคดีนะครับแล้วคนรุ่นใหม่โชคดีตรงที่มีสื่อให้ดูเนาะ คือสามารถเรียนรู้ได้ง่าย ครับอย่างผมอยากมีความรู้เนี่ยผมไม่ต้องรอนะ ผมไปหาเขาเลย แล้วก็ไปอยู่เป็นจิตอาสาเลยนะครับช่วงแรกๆอ่ะ ผมไปอยู่อโศกนี่ปีหนึ่งไปกินมังสวิรัติ1 ปีเต็มๆครับไม่กินเนื้อสัตว์เลย จนไปบริจาคเลือดไม่ได้เนาะเลือดมันลอย อันนี้อาจจะเป็นไม่ทุกคนนะครับแต่ของผมมันเป็น คือปกติผมจะบริจาคเลือดทุก3 เดือน นะครับแต่พอไปบริจาคคราวนั้นน่ะคือเลือดลอยเขาไม่เอา ครับ แล้วผมก็เลยมองกับว่าเราต้องมาเดินตามศาสตร์พ่อหลวงรัชกาลที่9ดีกว่า เพราะว่าท่านสอนเราให้มันหลากหลาย ในกระทรวงเกษตรมีตั้งหลายกรมเราต้องเอาทุกกรมสิมันถึงจะอยู่รอด ถ้าเราเอาแค่กรมใดกรมหนึ่งเราจะอยู่ไม่ได้นะครับ จำไว้เลยนะครับไม่ใช่มีนาทำแค่กรมการข้าวคุณจบนะครับ เหมือนปีนี้ราคาตกต่ำใช่ไหม ตกต่ำมากเนาะ แค่ค่าไถยังไม่ได้เลย อย่าคิดถึงค่ารถเกี่ยวเลย แค่ค่าไถยังไม่ได้เลย ครับ
ขายไม่ออกนะขายไม่ออก
มันขายไม่ออกอ่ะ ใช่ครับ ฉะนั้นเราต้องคิดแปรรูปครับ อย่าขายให้โรงสีครับ ผมนี่ไม่ขายให้โรงสีเพราะว่า ผมเอามาเปลี่ยนจากคาร์โบไฮเดรตให้มันเป็นโปรตีน เปลี่ยนเมล็ดข้าวเปลือกนี้ให้มันเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่ แล้วเราค่อยไปขายครับมันจะได้มูลค่าเพิ่มขึ้น ข้าวกิโลละ10 บาททำไมผมมากองไว้แล้วก็เอาไว้ให้ปลากิน โยนให้ปลากินครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเพิ่มมูลค่าที่สำคัญเราไม่ต้องซื้อหัวอาหารในหัวอาหารมันก็มีรำเนาะ มันก็บดมาจากข้าวนี่เลยทำไมเราไม่ต้อง เดินอ้อมไงเดินตรงๆเลยคือให้เขากินอันนี้เลย แล้วปลาตัวใหญ่มากเลย เมื่อกี้เห็นปลาหมอแล้วใช่ไหมครับมีท่านใดยังไม่เห็นปลาหมอที่นี่ครับ
ตัวใหญ่มาก
มาแต่เช้า
ตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้ขอรบกวนหน่อยครับเอาปลาเค็งให้ผมแน่ครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูอันนี้เขายังโตไม่เต็มที่เพราะผมเคยจับได้คือประมาณ2ตัว1
ตัวใหญ่มาก
กิโลครับ ปลาเค็งนี่
ที่นี่มีปลาพยาบาลไหม
ปลาครับผม
ปลาหมอ
ปลาหมอ มีแต่ปลาหมอ
มันมีแล้วนะมีแต่ปลาหมอเนาะ ปลาหมอนี่แต่หมอกับพยาบาลผมว่าพยาบาลรวยกว่าหมอนะ เพราะไปที่ไหนเห็นแต่รถพยาบาลไม่เห็นรถหมอที
เดี๋ยว อันนี้ก็ซอย ทำกัน อันนี้ก็ซอย